สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับเข้าสู่ TheShockStory ค่ำคืนนี้เราจะไปกันที่เรื่องของคุณโอครับ กับเรื่องเฉียดตายห้อง หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรื่องราวในเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ย้อนไปเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว เริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ผมเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ จังหวัดชลบุรี ผมขอไม่บอกสถานที่แล้วกันนะครับ เพราะสถานศึกษาแถวนี้มีอยู่ไม่มากนัก วันเกิดเหตุเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ครับ เดือนสิงหา ผมจำได้แม่นเลยครับ ในเช้าวันศุกร์นั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ด้วยอาการแปลกๆ เหงื่อท่วมตัวท่วมแขนท่วมขา โดยไม่รู้สาเหตุเลยครับ ผมปวดหัวและมึนงงกับอาการที่เกิดขึ้น ผมชำเลืองตามองไปรอบๆครับ เพื่อหาสาเหตุ และตาผมก็ได้ผ่านไป เห็นนาฬิกาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะครับ ซึ่งเป็นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งผมมีเรียนเก้าโมงเช้าครับ ผมจึงต้องรีบอาบน้ำ รีบลงมา ที่ลานจอดรถของผมอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นบนห้อง เมื่อมาถึงที่จอดรถครับ ผมต้องเจอเรื่องหนักใจอีกอย่าง คือฝนตกหนักมาก ท้องฟ้ามืดๆ บรรยากาศมันเงียบเหงา มีแต่เสียงสายฝนซ่าๆ ผมไม่สนใจเลยครับ เพราะกลัวว่าจะไปเรียนสาย ผมจึงได้สตาร์ทรถและขับเข้าไปในมหาวิทยาลัย เมื่อถึงตึกที่ผมเรียนครับ ผมรีบวิ่งไปที่ลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นลิฟต์ แต่วันนี้หน้าลิฟต์คนเยอะผิดปกติ ทุกคนยืนก้มหน้า ยืนตัวตรง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมรับรู้แค่ว่าวันนี้มันมีความรู้สึกแปลกๆไปจากทุกวัน ผมเลยตัดสินใจเดินขึ้นบันไดครับ เพื่อที่จะไปเรียนชั้นหกโดยไม่รอลิฟต์ ระหว่างทางที่เดิน ผมรู้สึกแปลกๆ ผมรู้สึกเหนื่อยมาก ตัวชาแขนชาขาชาไปหมด ผมมีความรู้สึกเหมือนว่ายิ่งเดินมันยิ่งไกลออกไปครับ ในหัวตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกผิดสังเกตแล้ว ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ผมเริ่มกลัวจากเหตุการณ์ที่ผิดตั้งแต่ทั้งหมดนี้ ผมหลับตาวิ่งด้วยความรู้สึกที่กลัวสุดในชีวิต จนมาถึงที่ชั้นหก ผมรู้สึกโล่งมากครับ เมื่อยืนอยู่หน้าห้องเรียนห้อง หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก่อนที่ผมจะเข้าห้องเรียน ผมก้มไปมองดูนาฬิกาอย่างช้าๆ เพราะกลัวว่ามันจะสายเกิน สิบห้า นาทีครับ ผมจะไม่ได้เข้าห้อง และเวลาที่ผมเห็นบนหน้าปัดนาฬิกานะครับ ก็คือ เก้านาฬิกาสองนาที ในใจผมก็กลัวนะครับว่าจะเริ่มการเรียนการสอนกันแล้ว ผมเลยแอบมองจากข้างนอกครับ มันเป็นกระจกใส เพื่อให้แน่ใจว่าเขาเข้าเรียนกันแล้วหรือยัง สิ่งที่ผมเห็นนะครับ คืออาจารย์ยังไม่ได้ขึ้นสไลด์เลย แค่พูดเฉยๆ แสดงว่าอาจารย์ยังไม่ได้สอน ผมเลยคิดว่ารีบเข้าห้องดีกว่า ผมก้าวเข้าไปในห้องอย่างช้าๆครับ ในห้องมีแต่เสียงเงียบสงบ เหมือนกำลังรอใครคนหนึ่งพูดอยู่ ในใจผมคิดครับ ว่าผมมาเข้าเรียนสาย จะโดนอาจารย์ว่าอะไรไหม ผมคิดยังไม่ทันเสร็จเลยครับ อาจารย์พูดขึ้นมาทันทีว่า ทำไมเธอถึงมาเรียนสาย อาจารย์พูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งและหนักมากครับ ผมจึงได้ให้เหตุผลอาจารย์ไปว่าฝนตกหนักมากครับอาจารย์ อาจารย์ได้ยินคำตอบ ถึงกับไม่พอใจ คงคิดว่าผมเป็นข้ออ้างนะครับ อาจารย์ท่านเลยบอกว่า งั้นครูจะลงโทษเธอ ในใจผมคิดแล้วครับ ว่าผมคงต้องเช็ดสายแล้วแน่ๆ แต่สิ่งที่ผมเห็นมันไม่เป็นอย่างที่ผมได้ยินเลยครับ อาจารย์บอกให้เพื่อนสองคนในห้องเรียนจับผมไว้ ล็อกแขนล็อกขาผมให้แน่น ผมเริ่มรู้สึกสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์บอกให้เพื่อนพาผมมาหน้าชั้นเรียนครับ ผมค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ ทีละก้าวสองก้าว ด้วยความสงสัย ระหว่างที่ผมเดินไปนั่นเองครับ ตาผมก็ได้ไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น ผมเห็นเพื่อนสองคนครับ นอนอยู่บนเวทีหน้าห้องเรียน ในหัวของผมจินตนาการต่อไม่ไหวแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกแค่ว่าตอนนี้ผมกลัวมาก ผมสั่นเหงื่อออกไปทั้งตัว พอผมไปถึงหน้าเวทีนะครับ อาจารย์ได้ใช้มือพลิกเพื่อนสองคนนั้นให้ดูครับ พี่ๆเชื่อไหมครับว่าผมเห็นอะไร ภาพที่ผมเห็น ผมเห็นเพื่อนสองคนโดนควักลูกตาออกมาครับ เลือดอาบพื้น ขอโทษนะครับพี่ ตอนนั้นผมกลั้นไม่ไหวแล้ว ผมฉี่ราดกางเกงเลยครับ มันออกมาเองโดยที่ผมไม่รู้สึกตัวเลย ในขณะที่ผมกำลังสั่น และกลัว อาจารย์ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้ามาเรียนให้ดีๆไม่ได้ มันลำบากมากก็ไม่ต้องเรียน พอพูดจบ อาจารย์ได้ยื่นมือมาที่หน้าของผมอย่างช้าๆครับ ผมดิ้นสุดกำลังที่มี แต่ผมก็ไม่สามารถสู้แรงเพื่อนที่ล็อกแขนผมไว้ได้ ผมหนีไม่ได้แล้วครับ ผมหนีไม่พ้น ผมหลับตาเพื่อจะท่องนะโมสามจบ ซึ่งเป็นบทสวดเดียวที่ผมพอจะท่องได้ มือมันเข้ามาใกล้ๆตาผมเรื่อยๆ อย่างช้าๆ แล้วผมก็ดีดตัวขึ้นมา พร้อมกับเหงื่อที่ท่วมกาย พี่ครับ ผมแค่ฝันไปครับ ผมรู้สึกโล่งอกอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมลุกอย่างช้าๆ เพื่อที่จะไปหยิบผ้าเช็ดหน้า เพื่อมาเช็ดเหงื่อที่หน้า จังหวะที่ผมลุกขึ้นนั้น ตาผมดันเหลือบไปเห็นนาฬิกาตั้งโต๊ะครับ พี่เชื่อไหมครับ เวลาที่ผมเห็นนั้นคือ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ เหมือนที่ผมฝัน ผมไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน จากความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับที่ผมฝันเลยครับ และแน่นอนครับ วันนี้ผมมีเรียนเก้าโมงเหมือนในฝันผมเลย ผมนั่งคิดทบทวนอยู่นาน กับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร จนผมตัดสินใจได้ว่า วันนี้ผมจะไม่อาบน้ำครับ เพราะผมกลัวว่า เรื่องจะไปซ้ำกับที่เกิดขึ้นในฝัน ผมได้รีบแต่งตัว และรีบลงไปที่ลานจอดรถหน้าบ้านครับ เหมือนเดิมเลยครับ เสียงฝนโปรยกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง ผม เริ่มรู้สึกกลัว และคิดในใจว่าไม่เอาแล้ววะ ผมไม่อยากไปเรียนแล้ว ผมขอโดดเรียนสักวันหนึ่ง ระหว่างที่ผมคิดนะครับ หน้าพ่อแม่ผมก็ลอยเข้ามาเลยครับผม ท่านคงรู้สึกแย่แน่ๆ ถ้าขืนผมทำแบบนี้ ผมเลยตัดสินใจ ขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับ ฝ่ากลางสายฝนไปยังตึกที่ผมเรียนครับ พอถึงตึกที่ผมเรียน ผมรีบจอดรถครับ แล้วเข้าไปใต้ตึก เพราะหลบฝนที่ตกหนักมาก ผมได้เดินไปยังหน้าลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นลิฟต์ครับ พี่ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ ผมเห็นคนจำนวนมาก ยืนก้มหน้าอยู่หน้าลิฟต์ ทุกอย่างมันเหมือนกับในฝันผมที่ผมเห็น ผมไม่เอาแล้วครับพี่ ในใจผมตอนนี้ผมไม่เลือกที่จะเดินขึ้นบันไดแน่นอน ผมอยู่หน้าลิฟต์เพื่อที่จะรอขึ้นลิฟต์ครับ แต่ผมรู้สึกได้ว่า วันนี้ลิฟต์มันช้าแปลกๆ ผมยืนก้มหน้าดูนาฬิกา ตอนนี้ แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ผมชั่งใจอยู่สักพักว่าจะทำยังไงดีกับสถานการณ์ตอนนี้ จนผมตัดสินใจได้ว่า เอาวะ ยังไงมันก็แค่ความฝันเฉยๆ ผมเดินขึ้นบันไดด้วยความเร่งรีบ เชื่อไหมครับพี่ ผมขึ้นไปแค่สามชั้น ผมรู้สึกหมดแรงอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เหมือนว่าผมไปวิ่งรอบตึกมาสักสิบรอบได้ ผมยืนจับราวบันไดอยู่สักพัก แล้วจึงตัดสินใจว่า จะวิ่งขึ้นด้วยความเร็ว สุดตัวเลยครับ ผมได้แต่ท่องพุทโธนะโม ผมท่องตะกุกตะกักมากครับ เพราะความเหนื่อย ผมหลับตาวิ่งด้วยความกลัว พอผมลืมตา ผมก็มาอยู่ที่ชั้นหก โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วครับ นี่ผมมาอยู่หน้าห้องอีกแล้ว สถานการณ์เดิมอีกแล้ว ทำไมผมไม่รู้สึกโล่งใจเลยครับ ผมภาวนาอยู่อย่างเดียว ขอให้ผมก้มหน้าลงไป แล้วเจออะไรบนหน้าปัดนาฬิกาที่มันไม่ใช่เก้านาฬิกาสองนาที ผมค่อยๆก้มหน้าลงอย่างช้าๆ ช้าๆ และสิ่งที่ผมเห็นมันก็คือ เก้านาฬิกาสองนาที ในใจผมคิดแล้ว เอาวะ รอให้มันผ่านไปสักนาที แล้วค่อยเข้าก็ได้ เพราะด้วยความกลัวของผม ผมรอไป รอไป แต่หน้าปัดนาฬิกาก็ยังไม่เปลี่ยนสักที ทำไมวันนี้เวลามันช่างเดินช้าอย่างนี้ ผมรอจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับ เป็นอีกครั้งครับผม ที่ผมเลือกที่จะทำโดยคิดถึงหน้าพ่อแม่เข้าไว้ครับ ผมตัดสินใจผลักประตู เดินเข้าไปอย่างช้าๆ และพยายามจะเดินเข้าไปที่นั่งประจำของผมครับ ในใจผมได้แต่ภาวนา ขออย่าให้มีเสียงอาจารย์ดังขึ้นมาเลย ผมคิดเสร็จยังไม่ถึงวินาทีเลยครับ เสียงที่ผมกลัวก็ดังขึ้นมาว่า Kantapon ผมเลยตอบไปด้วยสัญชาตญาณของผม มาครับ ขอขอบคุณ คุณโอ๊คจากเรื่องเฉียดตายห้อง หกศูนย์หนึ่ง ขอบคุณครับ
ภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรที่เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง